ไปหัวหินกัน สวัสดีครับ วันนี้ผม CONDO MAN จะพาคุณมาที่ห้องตัวอย่างสำนักงานขายของ SUPALAI BLUE WHALE หัวหินครับ เป็นคอนโดแท่งแรกของ SUPALAI ที่หัวหิน ซึ่งเป็นเมืองตากอากาศชั้นนำของประเทศไทย ทุกคนต้องรู้จักที่นี่แน่นอนทำเลที่ตั้งนะครับ ก็อยู่ตรงริมถนนห้วยมงคล ซึ่งเป็นถนนประมาณ สี่ เลนนะครับ มาจากหัวหินตัวเมืองถนนเพชรเกษมเข้ามาไม่ไกลนะผมว่าประมาณ สอง กิโลเมตรได้ ตรงนั้นก็คือเป็นซอยหัวหิน เจ็ดสิบ ครับ เข้ามาก็จะเจอกับสำนักงานขาย ซึ่งอยู่หน้าที่ดินจริงตรงนี้เลยครับ เขาบอกกันว่านะครับจะเป็นคอนโด high-rise แท่งแรกของย่านนี้ และอาจจะเป็นแท่งสุดท้ายด้วยนะครับ อี ไอ เอ ผ่านเรียบร้อยเริ่มก่อสร้างแล้วครับ ตอนนี้เราก้าวเข้าสู่ sales gallery นะครับ เข้ามาก็จะพบกับโถงที่โปร่งโล่งแล้วก็ประติมากรรมรูปปลาแหวกว่ายอยู่ในมหาสมุทรนะครับ ซึ่งมันจะล้อไปกับ ตัวอาคาร โมเดลซึ่งตั้งอยู่ตรงนี้ สมกับชื่อ SUPALAI BLUE WHALE ก็คือยอดอาคารจะมีการจำลองเอาปลาวาฬสีน้ำเงิน ยกขึ้นไปตั้งที่ยอดสุดเลย หันหน้าไปหา ทะเลหัวหินนั่นเองครับ ในท้องวาฬสีน้ำเงินจะเป็นสกายเลาไว้ชมวิวทะเลสวยๆนะครับ คอนโด SUPALAI BLUE WHALE มีขนาดที่ดิน เจ็ด ไร่ สองร้อยสิบสี่ ตารางวา เป็นคอนโดสูง ยี่สิบแปด ชั้น มีทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบเก้า ยูนิต โดดเด่นด้วยคอนเซปต์ SUPALAI Energy Saving ทุกการอยู่อาศัยและการใช้ชีวิตล้วนสำคัญกับโลก เลือกใช้วัสดุที่ช่วยให้ผู้อยู่อาศัยอยู่สบาย และยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ อยู่ที่ชั้นหนึ่งด้านหลังโครงการนะครับ หลบมุมจากถนน เป็นสระที่ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นรีสอร์ท ห้าดาวหลายๆที่ที่หัวหินนะครับ ทุกครั้งที่มาพักผ่อนก็ไม่ต่างอะไรกับไปโรงแรมครับ ผมชอบที่นี่มากๆนะครับ โดยเฉพาะตรงสระว่ายน้ำจะมี Lighthouse Park นะครับ รวมถึงฟิตเนสที่ยกลอยเหนือสระก็สอดแทรก Relaxing Area ซึ่งเป็น Pocket Garden ไว้ระหว่างชั้นนะครับ ทุกๆชั้นเลขคี่ ซึ่งจะสลับกันนะครับ มีทั้งสองด้าน ทั้งทิศเหนือและทิศใต้ ห้องตัวอย่างที่นี่มีสองห้องนะครับ ตกแต่งสุดสวย เริ่มจากห้องแรกเลยนะครับ เป็นแบบ one bed สามสิบ ตารางเมตร ด้านหน้าห้องนะครับ ก็จะพบกับชุดครัวแบบนี้ ซึ่งของจริงก็เป็นแบบนี้นะครับ เพียงแต่ว่าจะไม่มีตัว ที่ดูดควันกับเตาไฟฟ้าให้ เพราะบางคนมาเป็นคอนโดตากอากาศก็ไม่ได้ทำครัวเท่าไหร่นะครับ เป็นโช้คเปิดขึ้นแปลกตาดีครับใช้ได้ แล้วก็ด้านหน้าห้องนะครับ นอกจากจะเป็นตำแหน่งครัว ก็ยังเป็นห้องน้ำครับ ก็เหมือนกับเอาส่วนเปียกที่มีกลิ่นทั้งสองอย่างมารวมด้วยกันด้านหน้าห้อง ห้องน้ำที่นี่สวยมากนะครับ ก๊อกเป็นของ Hafele นะครับ fitting หลายอย่างเป็นของ Hafele และพิเศษก็คือเขาใช้สีดำดูพรีเมียม ซิงค์อ่างน้ำและตัวสุขภัณฑ์ของคอตโต้ครับ เมื่อเข้ามาด้านในก็จะตกตะลึงกับชุดนี้เช่นกันนะครับ โหถ้าไม่บอกว่าเป็นคอนโดตารางเมตรละ ห้าหมื่น กว่านี่ผมไม่เชื่อเลยนะ เพราะสีดำนี่สวยมากๆ แล้วก็ให้เครื่องทำน้ำอุ่นมาด้วยนะครับ เป็นแบบนี้เลย อ่ะ ความเฉียงของห้อง เป็นความแปลกที่ไม่เหมือนใครนะครับ เพราะล้อไปกับรูปร่างของอาคาร ออกแนวสามเหลี่ยม เปิดองศาให้รับวิวทะเลทุกห้อง ระบบแยกโซนเปียกโซนแห้ง ด้วยการทำตรงนี้เป็นท่อน้ำเนี่ยผมว่าไอเดียเจ๋งมากๆ เวลาเดินผ่านก็ไม่ต้องสะดุดแต่อย่างใดนะครับ แต่ก็กักไม่ให้น้ำจากตรงโซนอาบน้ำออกไปข้างนอกได้ด้วย แล้วก็เป็นตัวเดนน้ำหลักด้วยนะครับ ก็คือเวลาอาบน้ำน้ำก็จะไหลมารวมกันตรงนี้ เตียงจะไว้ที่กลางห้องนะครับ สำหรับห้อง สามสิบ ตารางเมตร นั่งตรงเตียงที่นี่รู้สึกได้เลยถึงสเปซที่กว้างนะครับ ส่วนที่ติดอากาศนะครับ จะถูกทำเป็นพื้นที่ living ก็จะมีชุดโซฟาดูทีวี แล้วก็โต๊ะทำงานแบบนี้ครับ เชื่อมต่อพื้นที่ไปยังระเบียงนะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นสุดๆของที่นี่ ก็คือเป็นระเบียงทรงโค้ง เปิดรับวิวทะเลนะครับ ในขณะเดียวกันก็จะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า อาศัยอยู่ในตัววาฬสีน้ำเงินขนาดใหญ่ การเข้าออกจากระเบียงนะครับ ต้องก้าวข้ามธรณีประตูที่ค่อนข้างจะสูง แต่ที่ผมประทับใจก็คือ เฟรมอลูมิเนียมสีขาวนะครับ ดูสะอาดตาสบายตา ติดแอร์ที่แผงบังผ้าม่านตำแหน่งตรงนี้ เป็นแอร์เป่าเข้าข้างๆเวลานอนถูกสุขลักษณะมากๆครับ เฟอร์นิเจอร์ดีไซน์ออกมาให้โค้งมนล้อไปกับรูปร่างของอาคารนะครับ แล้วก็ให้ความรู้สึก ถึงทะเล กระเบื้อง เอส พี ซี นะครับ สัมผัสเหมือนไม้ แต่ว่าทนน้ำ ทนต่อรอยขีดข่วนมากๆนะครับ ห้องตัวอย่างที่สองผมแอบเข้าไปดูแล้วสวยสุดๆนะครับเป็น one bedroom ขนาด สามสิบสี่ ตารางเมตร จริงๆการวางผังก็คล้ายๆกับห้องสตูดิโอนะครับเพียงแต่ว่าหน้ากว้างมากแล้วก็มี partition กั้นระหว่างโซน living กับห้องนอนแบบนี้ครับ เมื่อปิดไปก็จะได้ความเป็นส่วนตัวทั้งด้านนอกที่ไม่มารบกวนด้านในและด้านในที่จะได้รับความสงบถึงขีดสุดครับ โซนหน้าห้องนะครับก็จะรวมกันระหว่างครัวกับห้องน้ำซึ่งเป็นส่วนที่เปียกและก็มีกลิ่นนะครับซึ่งทีเด็ดก็คือสามารถจะกั้นเพิ่มปิดเป็นครัวปิดไปได้เลยนะครับเพียงแต่ต่อเติมตรงนี้นิดหน่อยแต่ถึงจะไม่กั้นเนี่ยก็ให้คุณรู้สึกที่มันแบ่งแยกเป็นสัดเป็นส่วนดีอยู่แล้วห้องน้ำห้องนี้ก็ได้เป็นของ Hafele กับ COTTO เช่นกันนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดรวมถึงผนังแนวเฉียงและการ drain น้ำรูปแบบใหม่กันโซนเปียกโซนแห้งแบบนี้ครับตำแหน่งกลางห้องเป็นพื้นที่ living นะครับซึ่งจะสลับกับห้องที่แล้ว ที่ตรงนี้จะเป็นเตียง ด้วยขนาดความกว้างของหน้าห้องนะครับตำแหน่งโซน living โต๊ะทำงานตรงนี้รวมถึงชุดโซฟาและชุดดูทีวีข้างหน้าเนี่ย โล่งๆแล้วก็มันรู้สึกโปร่งนะครับ วางคู่กันก็ไม่ได้อึดอัดแถมตรงนี้นะครับยังติดแอร์ให้อีกตัวหนึ่งเพิ่มเติมจากห้องสตูดิโอโหระยะดูทีวีดีกว่าห้องเมื่อกี้เยอะเลยครับวางทีวีจอใหญ่ได้มากขึ้น แล้วก็เชื่อมต่อพื้นที่กับด้านนอก บานเลื่อนที่กั้นระหว่าง ห้องนอนกับโซน living นะครับ วางรางไว้เสมอกับพื้นเวลาเดินแล้วเรียบเนียนมาก ปิดกั้นสามตอน เก็บสุดที่มุมซ้ายนะครับไม่เกะกะเมื่อเปิดก็จะเชื่อมต่อพื้นที่กันหมดและเมื่อปิดก็จะได้ความเป็นส่วนตัว เพดานห้องสูงถึงสองเมตรห้าสิบห้านะครับ ด้วยความกว้างของห้อง วางเตียงขนาดหกฟุตได้ตรงข้ามเป็นตำแหน่งวางตู้เสื้อผ้านะครับแต่ไม่ได้ติดกันจนเกินไปมีระยะห่างระหว่างกันให้ได้หายใจแล้วก็ได้ดื่มด่ำความร่มรื่นของวิวภายนอกได้ดีมากๆครับ แอร์ติดที่ตำแหน่งบังรางผ้าม่านตรงนี้นะครับเป่า เข้าข้างๆตัวนี้ถูกสุขลักษณะและที่ชอบมากๆนะครับระเบียงบานใหญ่ตรงนี้ยังมีแถม หน้าต่างบานกระทุ้งข้างๆให้ด้วยเป็นสีขาวเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าไม่เปิดระเบียงก็สามารถเปิดบานกระทุ้งรับลมได้ แอร์เป็นแอร์แบบแขวนผนังนะครับ ดูแลรักษาง่ายยี่ห้อซัมซุงหรือเทียบเท่าครับ เฟอร์นิเจอร์ออกแบบมาได้โค้งมนนะครับ เข้ากันดีกับคอนเซปต์ของโครงการ ก้าวเข้ามาสู่พื้นที่ระเบียงนะครับ ได้ที่นั่งเก๋ๆแบบนี้สักหน่อย ชมวิวทะเลไป มีความสุขครับ บังคอมแอร์ของที่นี่ เก๋แปลกไม่เหมือนใครนะครับ เข้ากันกับระเบียงขนาดกว้าง ใช้งานได้จริง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของศุภาลัย คอมแอร์อยู่ด้านบน สังเกตความสูงนะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ยังเหลือ headroom พอสมควรนะครับ ระเบียงนะครับ เลือกใช้สีขาวสะอาดสบายตาแทบทุกชิ้นนะครับ ตัวผมเองมาดูเองชอบเลย เพื่อนผมที่เป็นช่างภาพเขาบอกว่าจะซื้อ ผมจะติดต่อให้เขาหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการSUPALAI BLUE WHALE HUAHIN นะคะ พบกับแคทค่ะ วันนี้ค่ะแคทจะขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นพิเศษ ในส่วนของโครงการSUPALAI BLUE WHALE HUAHIN ให้ส่วนลดถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ โครงการของเราเนี่ยขายแบบพร้อมเฟอร์นิเจอร์ fully furnished เลยค่ะสำหรับชั้นที่เปิดขายเนี่ยแคทต้องบอกเลยว่าเป็นชั้นที่เป็น special ชั้นสุดพิเศษ มีเป็นแบบ Pocket Garden ด้วย เป็นชั้น สาม ชั้น ห้า สิบสอง เอ สิบหก สิบเก้า ยี่สิบห้า แล้วก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ด ในส่วนของชั้น top view การันตีเราเห็นวิวทะเลทุกห้องค่ะยังไงฝากเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านสำหรับลูกค้าที่เข้าชมแคทมีส่วนลดให้สูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ special มาก ๆ ค่ะ
เรียบร้อยครับ จองห้องให้เพื่อนผมได้แล้ว เขาไม่ได้ให้แต่สัญญามานะ เขาแถมน้องวาฬสีน้ำเงินสวยๆมาด้วย เหมือนลอยมาจากยอดตึกเลยครับ แล้วพบกันใหม่ครับ